คืนนั้นพอมีเสียงดังขึ้นทั้งคู่จึงเปิดประตูออกไปดูและถ่ายวิดีโอเอาไว้คุณยายนั้นวิ่งไปมาก่อนที่จะลงไปคลานกับพื้นตรงมาทางห้องนอนของพวกเขาไทเลอร์จึงรีบปิดประตูลงก่อนที่เบคก้าจะบอกว่านั่นคงเหมือนอาการของคนนอนละเมอนั่นแหละเข้าสู่เช้าวันพฤหัสเบคก้ากับไทเลอร์ออกไปเดินเล่นกับตายายไทเลอร์แอบทำท่าวิ่งล้อเลียนคุณยายก่อนที่ทั้งคู่ที่เห็นคุณยายที่เดินนำหน้ากำลังหยุดจ้องมองไปที่บ่อน้ำก่อนที่จะเดินต่อจากนั้นก็ถึงตาไทเลอร์ให้สัมภาษณ์ก่อนที่สองพี่น้องจะมายังบ่อน้ำที่ยายยืนจ้องแต่ก็ไม่พบอะไรในนั้นนอกจากน้ำแล้วไทเลอร์ก็สลับมาเป็นคนสัมภาษณ์เบคก้าบ้างไทเลอร์สังเกตมาตลอดว่าพี่สาวนั้นไม่ชอบมองดูตัวเองในกระจกเธอใส่เสื้อกันหนาวกลับด้านยังไม่รู้ตัวเลยและเธอก็คิดว่าตัวเองนั้นไร้ค่าสิ่งที่ไทเลอร์พูดนั้นทำให้เบคก้าแอบไปนั่งร้องไห้และเปลี่ยนใจจะไม่ใช้คลิปเก่าที่มีหน้าพ่อในสารคดีของเธอเป็นการบอกว่าเธอจะไม่ให้อภัยพ่อนั่นเองเบคก้าเห็นคุณยายยืนนิ่งอยู่ที่หน้า